คำบรรยายเกี่ยวกับการสร้างโลกของคริสเตียนมีอยู่ในไบเบิล โดยเขียนไว้ใน Book of Genesis หรือพระคัมภีร์ฉบับปฐมกาล ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกของพันธสัญญาเดิม เรื่องราวที่สามารถอธิบายอย่างเรียบง่ายจาก Book of Genesis มีดังนี้ วันที่ 1 ในการเริ่มต้น พระเจ้าสร้างสวรรค์และโลก ซึ่งไม่มีรูปร่างและว่างเปล่า ความมืดปกคลุมพื้นผิวของความลึก แล้วพระเจ้าตรัสว่าจงมีแสงสว่าง และแสงสว่างก็มีขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และพระองค์ทรงแยกความสว่างออกจากความมืด โดยเรียกความสว่างนั้นว่ากลางวัน และเรียกความมืดว่ากลางคืน วันที่สอง พระเจ้าทรงสร้างพื้นฟ้าเพื่อแยกน้ำเบื้องล่าง ออกจากน้ำเบื้องบน พื้นที่นี้เรียกว่า ท้องฟ้า วันที่สาม พระเจ้ารวบรวมน้ำใต้ท้องฟ้ามารวมไว้ในที่เดียวกัน เพื่อให้ดินแห้งปรากฏขึ้น พระเจ้าทรงเรียกที่แห้งว่าแผ่นดิน และเรียกน้ำว่า ทะเล จากนั้นพระเจ้าทรงบัญชาให้แผ่นดินเกิดพืชพันธุ์ รวมทั้งพืชที่มีเมล็ด และต้นไม้ที่ออกผล วันที่สี่ พระเจ้าสร้างดวงสว่างบนท้องฟ้าเพื่อแยกกลางวัน ออกจากกลางคืน พระองค์ทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่สองดวง ให้ดวงสว่างที่ใหญ่กว่าครอบครองกลางวัน และให้ดวงที่เล็กกว่าครองกลางคืน พระเจ้าสร้างดวงดาวขึ้นมาด้วย วันที่ห้า พระเจ้าทรงทำให้ทะเลเต็มไปด้วยสัตว์ที่มีชีวิต และปล่อยให้นกบินข้ามท้องฟ้าเหนือพื้นโลก วันที่หก พระเจ้าสร้างสัตว์ป่า ปศุสัตว์ และสัตว์ทุกชนิดที่เคลื่อนไหวตามพื้นดิน จากนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อปกครองสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหมด พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา และบอกให้พวกเขามีลูกดก และเพิ่มจำนวนขึ้น จนเต็มแผ่นดินโลก และมีอำนาจเหนือมัน วันที่ 7 หลังจากเสร็จงานแล้ว พระเจ้าทรงพักผ่อนในวันที่ 7 ทรงอวยพรและทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ ถ้ายึดถือตามตัวอักษรในพระคัมภีร์ อธิบายได้ว่าพระเจ้าในหมู่คริสเตียน สร้างโลกเสร็จใน 6 วัน แต่ก็มีคนบางกลุ่มมองว่า สิ่งที่อยู่ในไบเบิล เป็นการอุปมาอุปไมยหรือสัญลักษณ์ สามารถจัดเส้นเวลา ให้ใกล้เคียงกับความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการก่อตัวของโลกในช่วงหลายพันล้านปี คราวนี้ลองมาดูคำอธิบายเกี่ยวกับจักรวาลและโลกในศาสนาอิสลามบ้าง ในศาสนาอิสลาม การสร้างจักรวาลมีสาเหตุมาจากพระเจ้า เรียกว่าอัลลอฮ์ในภาษาอาหรับ และหลายโองการในอัลกุรอาน อ้างอิงการสร้าง อย่างไรก็ตาม อัลกุรอานไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการแบบวันต่อวัน แบบพระคัมภีร์ไบเบิล สรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการสร้างโลกตามเทววิทยาอิสลามได้ตามนี้คือ Creation ex nihilo เช่นเดียวกับศาสนาคริสต์ อิสลามยังเชื่อในการสร้าง ex nihilo ซึ่งหมายถึง การสร้างจากความว่างเปล่า เป็นการเน้นย้ำว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเอกภพแต่เพียงผู้เดียว ดังที่ระบุไว้ในอัลกุรอาน สุเราะห์อันอันนามข้อที่ 101 ผู้ให้กำเนิดชั้นฟ้าทั้งหลาย และแผ่นดิน เขาจะมีบุตรชายได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่มีคู่ครอง และพระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง สวรรค์และโลก หลายโองการในอัลกุรอานระบุว่า อัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ตัวอย่างเช่น ในสุเราะห์อัลบาคารัตข้อที่ 29 กล่าวว่า พระองค์คือผู้ทรงสร้างทุกสิ่งที่อยู่บนโลกให้กับพวกเจ้า จากนั้นพระองค์ทรงนำพระองค์เองไปยังสวรรค์ ทรงสร้างสวรรค์ไว้7ชั้น และพระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง การสร้างมนุษย์ อิสลามยังเชื่อว่า อัลลอฮ์สร้างมนุษย์คู่แรก คืออาดัมและอีฟ อัลลอฮ์ทรงสร้างอาดัมจากดินเหนียว และทรงเป่าชีวิตเข้าไปในตัวเขา สิ่งนี้ถูกอ้างถึงในสุเราะห์อันฮิจญ์ข้อที่ 26 มีใจความว่า และแน่นอน เราได้สร้างมนุษย์จากดินเหนียว จากโคลนสีดำที่แปรสภาพแล้ว ขั้นตอนของการสร้าง คัมภีร์อัลกุรอานยังอธิบายด้วยว่าการสร้างเกิดขึ้นเป็นขั้นตอน แม้ว่าจะไม่ได้ระบุกรอบเวลาก็ตาม สุเราะห์ฟุสซิลัตข้อที่ 9-12 บรรยายว่า อัลลอฮ์ทรงสร้างโลกในสองช่วง จากนั้นจึงหันไปทางท้องฟ้าและสร้างเป็น7ชั้นฟ้าในสองช่วง และพระองค์ทรงประดับท้องฟ้าชั้นล่างสุดด้วยดวงดาวเป็นเครื่องป้องกัน กรอบเวลา คัมภีร์อัลกุรอานกล่าวถึงกรอบเวลา 6 วันสำหรับการสร้าง เช่นเดียวกับในสุเราะห์อันอาราฟข้อที่ 54 กล่าวว่า แท้จริง พระเจ้าของพวกเจ้า คืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินใน 6 วัน จากนั้นทรงสถาปนาพระองค์ขึ้นเหนือบัลลังก์ อย่างไรก็ตาม การตีความก็มักแตกต่างกันไป ตามความหมายของวัน ในบริบทนี้และโดยทั่วไปแล้วจะไม่ตีความเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมง เหมือนในปฏิทินเกรกอเรียน เช่นเดียวกับศาสนาคริสต์ มีการตีความที่หลากหลายในหมู่ชาวมุสลิมเกี่ยวกับกระบวนการสร้าง ชาวมุสลิมบางคน ตีความโองการเหล่านี้ในเชิงเปรียบเทียบมากกว่าตามตัวอักษร ทำให้เข้ากันได้กับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ เช่น บิ๊กแบงและวิวัฒนาการ คนอื่นอาจมีการตีความตามตัวอักษรมากขึ้น การตีความเหล่านี้มักขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง รวมทั้งวัฒนธรรม เทววิทยา และความเชื่อส่วนบุคคล คราวนี้มาฟังคำอธิบาย เรื่องจักรวาลและโลก ตามหลักศาสนาพุทธ ในศาสนาพุทธ แนวคิดเรื่องการสร้างโลก แตกต่างจากศาสนาอื่นอย่างเห็นได้ชัด ศาสนาพุทธมิได้บอกว่า โลกถูกสร้างขึ้นด้วยเทพผู้สร้างองค์เดียว พระพุทธศาสนามักเน้นที่ธรรมชาติของการดำรงอยู่เป็นวัฏจักร สอดคล้องกับคำสอนเรื่องสังสารวัฏและกรรม ซึ่งหมายถึง วัฏจักรแห่งการเกิด การตาย และการเกิดใหม่ ส่วนกรรมคือการกระทำซึ่งเป็นไปตามกฎแห่งศีลธรรมของเหตุและผล คำอธิบายที่เป็นประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับกำเนิดโลกในความคิดทางพุทธศาสนา มีดังนี้ คือ Cyclical World จักรวาลในพุทธจักรวาล ถูกมองว่าเป็นสภาวะชั่วคราว จักรวาลต้องผ่านการก่อตัว การดำรงอยู่ การสลายตัว และความว่างเปล่า เป็นเวลานาน ก่อนที่วัฏจักรจะเริ่มต้นใหม่ สถานะของเอกภพ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ถือเป็นผลจากกรรมร่วมกัน ซึ่งเป็นการกระทำ ความตั้งใจของผู้อาศัย การกำเนิดที่พึ่งพาอาศัยกัน แนวคิดของการกำเนิดที่พึ่งพา หรือปฏิจจสมุปบาทในภาษาบาลี ก็เป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาเช่นกัน มีคำสอนว่า ปรากฏการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นโดยขึ้นอยู่กับปรากฏการณ์อื่น หลักการนี้ใช้ได้กับทุกแง่มุมของการดำรงอยู่ ตั้งแต่การทำงานของจักรวาล จนถึงชีวิตมนุษย์แต่ละคน และเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความเข้าใจทางพุทธศาสนา เกี่ยวกับเหตุและผล และการพึ่งพาซึ่งกันและกัน Ecdysis on Origin พระพุทธเจ้าใช้อุปมาเรื่องลูกศรอาบยาพิษ เพื่ออธิบายประเด็นนี้ หากมีคนถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ สิ่งสำคัญคือ ต้องดึงลูกศรออกและรักษาบาดแผล แทนที่จะเสียเวลาไปกับการคาดเดา รายละเอียดที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับลูกศร ในทำนองเดียวกัน พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการชี้นำบุคคล ไปสู่การดับทุกข์หรือนิพพาน มากกว่าการตอบคำถามทางอภิปรัชญาที่คาดคะเน เช่นเดียวกับประเพณีทางศาสนา การตีความและการให้ความสำคัญ อาจแตกต่างกัน ไปตามชุมชนชาวพุทธที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และส่วนบุคคล ชาวพุทธบางคน อาจรวมองค์ประกอบของจักรวาลวิทยาทางศาสนาในท้องถิ่น ควบคู่ไปกับหลักการเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น ในศาสนาพุทธแบบทิเบต อาจพบคำอธิบายเกี่ยวกับจักรวาลวิทยาโดยละเอียดมากขึ้น ตามประเพณี วัชรยานและตันตระ คราวนี้มาสรุปคำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆกัน จุดกำเนิดพิภพที่รวมถึงจักรวาลและโลก เป็นไปตาม Big Bang Theory เป็นทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีดวงดาว ไม่มีดาวเคราะห์ ไม่มีแม้แต่อวกาศหรือเวลา ทันใดนั้น มีจุดเล็กๆที่ร้อนมากๆ และหนาแน่นจริงๆ เราเรียกช่วงเวลานี้ว่า Big Bang จุดเล็กๆนี้ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขยายตัวและเย็นลง เมื่อเย็นตัวลง เศษเล็กเศษน้อยที่เรียกว่า อนุภาค เริ่มปรากฏขึ้น อนุภาคเหล่านี้รวมกลุ่มกัน เพื่อสร้างอะตอม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของทุกสิ่งที่เราเห็นรอบตัวเรา เมื่อเวลาผ่านไป อะตอมเหล่านี้รวมตัวกัน เพื่อสร้างดาวฤกษ์และกาแล็กซี เช่น ทางช้างเผือก ซึ่งเป็นกาแล็กซีบ้านของเรา ดาวเหล่านี้บางดวงมีดาวเคราะห์อยู่รอบๆ เหมือนกับที่ดวงอาทิตย์ของเรา มีโลกและดาวเคราะห์อื่นๆ อยู่รอบๆ บนดาวเคราะห์มากมายเหล่านี้มีดาวดวงหนึ่ง คือโลกของเรา โลกมีสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นชีวิต สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่เป็นเวลาหลายพันล้านปี ในที่สุดรูปแบบชีวิตเล็กๆ ที่เรียบง่าย ก็พัฒนาเป็นพืชและสัตว์หลากหลายชนิด ที่เราเห็นในปัจจุบัน และแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเอง เราอาจบอกได้ว่า เราทุกคนเกิดจากละอองดาว เพราะอะตอมทั้งหมดในร่างกายของเรา ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวที่ก่อตัวขึ้นหลังบิ๊กแบง แม้จะมีคำอธิบายตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ ว่าทุกอย่างเริ่มต้นได้อย่างไร แต่ก็มีคำถามมากมายที่หาเหตุผลได้ยาก เช่น จุดเล็กๆ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ได้อย่างไร รูปแบบชีวิตเริ่มแรกมาจากไหน การค้นหาคำตอบตามหลักการวิทยาศาสตร์ยังคงมีต่อไป แต่ยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ และหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ที่มีเหตุผลเชื่อถือได้ยากอยู่มากมาย การเชื่อตามหลักศาสนา มีคำตอบสำเร็จรูปที่ทำให้ไม่ต้องคิดมากไป